พรานหมีหนีเข้าป่านะครับ วันนี้ผมก็ได้ถือโอกาสมาทำคลิปกรีดยางให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมจะกรีดช่วงกลางคืน แต่วันนี้ได้มีโอกาสมากรีดกลางวันครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีภารกิจในแต่เช้าตรู่นะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปกรีดยางให้ทุกท่านได้ชมนะครับ โอเคครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับ ถ้ามีเศษยางติด เขาเรียก อันนี้เขาจะเรียก ลิ้นยางนะครับ นี่ แล้วก็เราก็ดึง ดึงตัวที่มันติดร่องยางหรือหน้ายางของเราออกนะครับ เพื่อว่าเราจะได้กรีดแบบสบายๆนะครับ อันนี้ก็เอา เอา เอาใส่ถ้วยยางเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมเอาถ้วยยางมานี่ครับ เราก็เอาใส่ถ้วยยางเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็ริมยางนี้ก็คือตอก ตอกไว้เหมือนเดิม หลังจากที่เราตอกริมยางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากรีดเลยผมจะกรีดหนาอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซนนะครับ หนึ่งถึงสองเซน มันแล้วแต่ที่คนกรีดนะครับ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะเยอะกว่านี้ หรือน้อยกว่านี้นะครับ แต่สำหรับผมก็คือประมาณหนึ่งหรือสองเซนนะครับอันนี้เมื่อเรากรีดเสร็จแล้วนะครับ น้ำยางมันก็จะไหลตามร่องลิ้นยางลงมานะครับ เพื่อจะมาตกใส่ถ้วยยางของเรานะครับ แต่ว่าอันนี้ของผมใส่ตัดเป็น กล่องพลาสติกใส่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นถ้วยยางก็จะประมาณนี้นะครับนี่ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่ามันจะล้นถ้วย ผมก็ ใส่ตรงนี้นะครับ คือแล้วก็เวลา มาเก็บพรุ่งนี้ก็เก็บ แล้วก็เทใส่ถ้วยยางนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้จะเป็นยางประมาณสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ อีกสักหน่อยเราก็จะได้โค่นแล้วนะครับ ผมก็เลยกรีดแบบ ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็คือ ยางรอโค่น ถ้าโค่นยางเสร็จแล้วก็ ไม่ได้กรีดยางต่อนะครับ เราก็ ปลูกใหม่ แล้วก็ต้องรออีกเจ็ดปีถึงจะได้กรีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็ ก็ดีครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ใบไม้หล่น แล้วก็ มันเป็นมันเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ฤดูหนาว ใบไม้ก็จะผลัดใบเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ เป็น สีท้องฟ้าค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่ประมาณพระอาทิตย์จะตกดิน นี่ครับ พระอาทิตย์ก็จะตกดินอยู่ฝั่งนั้นนะครับ ตอนนี้ยางที่กรีดได้ก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นยางรอโค่นนะครับ มันก็ เลยกรีดได้ไม่เยอะ บรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วประมาณ หกโมงกว่าๆครับ ก็บรรยากาศก็ ค่อนข้างเย็นมากนะครับ ช่วงนี้ ตอนนี้ อุณหภูมิก็ประมาณ สิบเก้า องศาได้ครับ ก็ดึกๆมาก็ค่อนข้างจะหนาวนะครับ คือ ผมก็ต้องรีบกรีดนะครับ ถ้าไม่รีบกรีดก็คือถ้าเสร็จแบบประมาณ สองสามทุ่มนะครับ มันก็จะแบบอากาศมันก็จะลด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 ลงไปอีก มันจะทำให้เราแบบ มันหนาวนะครับ <laughs> หนาวหนาวเย็นปกติผมจะกรีดประมาณช่วง ตีสามตีสี่นะครับ แล้วก็รอหยอดน้ำกรดช่วงที่ ประมาณตอนเช้านะครับ ก็ประมาณหกเจ็ดโมง ก็คือหยอดน้ำกรด เพื่อจะทำให้มันแข็ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะ ทำคลิป อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่าย ตอนที่หยอดน้ำกรดให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ต้องรีบกรีดให้เสร็จ เพราะว่าจะค่ำแล้วก็จะเปิดไฟกรีดนะครับ เพราะว่ามันจะบ่เห็นหุ่งครับ โอเค ทุกคนเห็นแสงนั่นไหม ไกลๆนะครับ หายไปแล้ว นั่นครับมาอีกแล้ว เป็นแสงสี สีแดงนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ โอ้โห สีแดงจ๋ามาก ผมคิดว่า อันนี้ ตอนนี้ผมก็ มานั่งพักเหนื่อยนะครับ หลังจากที่ ผมได้กรีดยางเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มานั่งพักตรงที่กระท่อมนะครับ กระท่อม ทางบ้านผมเรียกว่าห้างเฟืองนะครับ ก็เป็นกระท่อมของชาวบ้านที่อยู่ติดกับสวนยางผมนะครับ ผมก็เลยนั่งพักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็ เย็นนะครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบแปด องศา ตอนนี้ก็เวลา สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มนะครับ มานั่งคนเดียวโดดๆนะครับ ก็ ไม่ได้อยากให้ใครมานั่งด้วยหรอกครับ ก็อยากนั่งคนเดียว นั่งพักเหนื่อยเฉยๆนะครับ บรรยากาศก็ ค่อนข้างวังเวงนะครับ ตรงนี้ แบบ เงียบมากครับ กระท่อมตรงนี้ แต่ว่าผมรู้สึกว่า หลังคามันจะ เหมือนมีอะไรขูดนะครับ ตรงข้างหลังผม หรืออาจจะเป็นใบไม้ โดนหลังคาเนาะ แต่ตอนที่ผม ยังเด็กนะครับ ผมรู้สึกว่าไม่ไหวละไปดีกว่า หลังจากที่ เราเดินออกมาจากกระท่อม นะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมอยู่ตรงนั้นมัน น่ากลัวเกินไป ผมก็เลยเดินออกมานะครับ ในกระท่อม หลังนั้นในสมัยที่ ผมกรีดยางแรกๆนะครับ ก็จะมีลุงคนหนึ่ง มากรีดยางเอ้ยไม่ใช่มาทำสวนนะครับ ทำได้ประมาณปีกว่าๆแล้วแกก็เสีย แล้วหลังจากที่แกเสียผมก็เลยมากรีดยางคนเดียวนะครับ ก็ เปลที่ คนชอบนอนในในกระท่อมหลังนั้นก็คือ ไกวเองนะครับก็คือ ไกวแบบแบบเหมือนมีคนนอนนะครับ ผมก็เลยเอ่อ ผมก็เลยว่าเหมือนลมพัดนะครับแต่ว่า ลมมันก็ไม่ได้พัดนะครับเพราะว่าลมมันก็ไม่ได้แรงขนาดที่จะต้องเปมันไกวเองนะครับ ผมก็เลยคิดว่า เหมือนผีหลอกนะครับ ผมก็เลยวิ่งกลับบ้านทันทีเลยครับวันนั้นกรีดยางไม่เสร็จ แต่มันก็ผ่านมา ประมาณ ตั้งแต่ผมอายุ น้อยๆครับ ก็ผ่านมาแล้วก็ประมาณ สิบกว่าปีนะครับ แกก็คงไปเกิดแล้วแหละ แต่เมื่อก่อนนี่ผมต้องมากรีดยางกับ กับแม่ผมนะครับก็ หลังจากวันนั้นมาก็ให้แม่ผมมากรีดยางเป็นเพื่อนตลอด แต่ตอนนี้ก็กรีดได้ปกตินะครับเพราะว่ามันก็จางหายไปแล้ว นี่ผมหลอนไฟตัวเองเลยนะนี่ ในกล้องน่าจะเห็นนะครับ ผมรู้สึกหลอนไฟตัวเองมากเหมือน เหมือนแสงตามนะครับ โอเคครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับเอาไว้มาทำ มาถ่ายตอนหยอดน้ำกรดให้ดูนะครับ กลางคืนก็จะมีประมาณนี้ครับ โอเคครับผมหลังจากที่ เมื่อคืนเราได้กรีดยางเสร็จแล้วนะครับวันตอนนี้ก็ตอนเช้า เราก็จะมาหยอดน้ำกรดกันนะครับเพื่อว่าจะทำให้ยางมันแข็งตัว เร็วขึ้นนะครับ เราก็เทน้ำกรดใส่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเนาะ เราก็หยอดใส่นิดนึงนะครับแล้วก็โคลนนะครับ คนประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับ แล้วมันก็จะทำให้ยางเราแข็งตัวเร็วขึ้นนะครับ นี่ครับ มันก็จะไม่เป็นน้ำที่แบบ เละนะครับ อันนี้รอประมาณอีกสัก สามถึงสี่ นาทีมันก็จะแข็งปิดเลยนะครับ ครับพอต้นต่อไปเราก็ ทำเหมือนเดิมนะครับก็คือหยอดน้ำกรดใส่ ไม่มากไม่น้อยนะครับก็พอดีแล้วก็โคลนประมาณ สองสาม รอบนะครับ นี่เราก็จะได้ยางสวยๆนะครับ อีกสามนาทีก็แข็งสามารถแกะได้เลย ตอนนี้ก็ต้องรอประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับ เวลากรีด อันนี้ก็คือตอนที่เป็นน้ำนะครับ มันก็จะแตกต่างกับตอนที่เราไม่หยอดนะครับนี่น้ำมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็หยอดนะครับเพื่อให้มันแข็งตัวเร็วขึ้น นี่ แตกต่างกันมากนะครับกับตอนเมื่อกี้มันก็จะแบบ กระบั้นนะครับบ้านบ้านผมเรียกกระบั้นก็จะทำให้ แข็งเร็วนะครับ ไปไปต้นอื่นต่อ ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งวันในการกรีดยางของผมนะครับ ก็ มีประมาณนี้แหละครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามการรับชมมาจนจบคลิปนะครับ เอาไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับว่าผมจะ ทำอะไรอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ